ฮ้อนขนาดนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวกันเด้อ ฮ้อนอยู่นี่ ครับ ปะกับไอ้หนุ่มหล่ายดอยเจ้าเก่าครับ หลังจากตี้วันก่อนนะครับ เกี่ยวข้าวไปแล้ว วันนี้ตี๋ข้าวครับ อันนี้แหมตี้นึ่งนะครับนะ ก็ผมก็มาแอ่วครับ มาถ่ายรูป <laughs> บ่ได้ตี๋ อันนี้เปิ้น มันเป๋นวิถีชีวิตของบ้านเฮาเนาะ เปิ้นตี๋ข้าวเกี่ยวข้าวเนี่ย เปิ้นบ่มีก๋านจ้าง เขาเรียกว่าก๋านเอามื้อนะครับ ตี๋ข้าวครับ ใจ๊แรงงานคนนะ สมัยนี้มันทันสมัยเนาะ มันก็จะมีรถนะครับ รถนวดข้าว ดูดข้าว อันนั้นก็จ้างเอา แต่ว่าเอามื้อนี่ก็มันก็ประหยัดครับ บ่ต้องไปจ้างเนาะ มันก็ประหยัดไปตังค์นึ่ง งานก็เร็วตวยนะครับ จ้วยกั๋น 10 คน 20 คนครับ กำเดียวลุบลับลุบลับเรียบร้อยนะ บ่ฮู้ว่าตางอื่นยังมีก่อครับ สำหรับก๋านตี๋ข้าวด้วยแรงงานคน แล้วก็ก๋านเอามื้อนะครับ อันนี้ก็ดูก็มันเป๋นบรรยากาศแบบเก่าๆ สมัยก่อนเนาะ อันนี้อยู่ตี้อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจ้วยเปิ้น ไปถ่ายรูป <laughs> ตี๋แต๊บ่ตี๋ก็ว่า ได้จะลองผ่อสักกำผ่อบ่ได้เนาะ ถ้าอยากเอาแอ่วอันละเนาะ อันนี้คือเปิ้นฮ้องว่าไม้หยังครับ
ไม้ตี๋ ไม้นวดข้าว
นวดข้าว หีบข้าวอี้เนาะ
ครับ หีบข้าว
อ๋อ เอากีบ กีบข้าว มันจะมีลักษณะเป๋น อ๋อ จะอี้ ไม้สองเล่ม มัดบนเส้น เจื้อกบนเส้น ลุ่มเส้น
เส้นเดียวกั๋น
เส้นเดียวกั๋น สูงต่ำ เอาไว้สำหรับกีบ กีบแล้วก็ตี๋เนาะ ครับผม สาธิตก๋านกีบข้าวครับ นี่ มันต้องจะนี่ สุกก็ไปห้าวครับ หนีบ นี่แน่ โอ้ย ไหวปะ สบายมากเนาะ ดอก อุ้ย อายุเต้าหื้อละ เต้าหื้อละครับ อายุเต้าหื้อละ
ฮะ 60 ป๋าย
60 ป๋ายเนาะ ตี๋ตั้งแต่เป๋นละอ่อนแล้วก่ะ
ฮะ
ตั้งแต่เป๋นละอ่อนแล้วก่ะ ตี๋ข้าว จ้ะ ผ่อนี้ ผ่อนี้ นี่ แต่บ่ใจ้ธรรมดาครับ ป้ออุ๊ยเนี่ย อายุไป 70 ละ เนาะ เนาะ แบกข้าวก็ได้ครับ ตี๋ก็ได้อะ เดี๋ยวจะลองตี๋กับป้ออุ๊ยผ่อ <laughs> ตี๋เรียบร้อยเลยครับ โอ้ กำเดียวครับ บ่ถึงค่อนตอนนะครับนะ โดยแฮงสามัคคีครับ ของคนในหมู่บ้าน ในชุมชนครับ กำเดียวเรียบร้อยละ เอามื้อครับ ช่วยกันเนาะ นี่ แล้วก็ได้มาละ ข้าวครับ โอ้ เหลืองอร่ามงามขนาด ข้าวดอครับ ข้าวดอ จ้า อะดะ นี่ ไปอยู่ไก๋บ้านเนาะ ได้มาบ้านก็ผ่อคลิปนี้เอานะ จะได้นึกถึงบ้าน <laughs> ว่างๆ โอกาสดีๆ ก็แวะมาบ้านพ่องเน่อ โอ้ งามขนาดนะ ข้าวครับ วิถีชีวิตของคนบ้านเฮาครับ แบบเจ้าไฮ่เจ้านา เจ้าสวนเกษตรกร